ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ แคท อี สอง ดับเบิลยู ร้อย บี นะครับ ที่เกษตรวิสัย อ่าถอดปั๊มออกมาแล้วนะครับ ก็เลยจะพามาดู อ่ามีหลายคนครับที่ถามมาว่า เอ๊ะ ไอ้รถแมคโครนี่มันคลัตช์มันอยู่ตรงไหน <laughs> มันต่อระหว่างปั๊มมาหาเครื่องยนต์นี่มันใช้อะไรต่อ นะครับ ก็เคยพูดให้ฟังหลายคนแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นรูปภาพกันสักที วันนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาให้ดูนะฮะ เออว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ ครับ ตามภาพนี้ครับก็จะเห็นว่า
ตัวตัวนี้สวมบ่
ไอ้ตัวนี้เป็นไฟวีนนะครับ อ่าเขาก็จะออกแบบมาให้มันมี นี่ครับ มีหลักอยู่สามสี่หลักนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นยาง coupling อ่า ภาษาช่างเรียกยาง coupling นะครับ
ย่อย
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อระหว่าง
มันย่อย
อ่า นี่ ติดตั้งเครื่องเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ้าว แล้วมันต่อกันยังไงนะฮะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา อ่า เราคุยดันเข้าไปหน่อย อ่า นี่แหละครับ
คือ
ต่อในลักษณะนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นเพลานะครับ เพลาปั๊มไฮดรอลิก อันนี้ผมแยกออกมา จริงๆก็จะมีตัวปั๊มอยู่ตรงนี้ อ่า แยกให้เห็นว่าต่อกันออกมาอย่างนี้ นี่นะครับ ภาษาช่างก็จะเรียกตัว coupling ครับ ตัวต่อ ทุกอย่างนี้จะสร้างด้วยอลูมิเนียมครับ ยึดด้วยน็อต นะฮะ ก็จะเป็นสี่แฉก อันนี้เป็นตัวผู้ อ่า โอเคครับ ก็จะสวมกันอยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จะออกแบบมาให้ต่อ
อืมมีตัวนอนล็อกออกมา
อ่าครับเอาลูกพี่ อ่า <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็ เอามาให้ดู อ่า โอเค ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ ไอ้ฝั่งนี้
บอก บอกวิธีการตรงนี้แหละวิธีเสียบซ้อมเขา
อ่า ครับ
มีหน้ามีหน้ามีหน้ามีหลัง
แต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ แปลงมาแล้วนะฮะ แปลงเครื่องมาใส่เป็นเครื่องมิตซู เครื่องเดิมๆก็ค่อนข้างจะ นาน แล้วก็ราคาสูง ในการซ่อมบำรุงนะครับ ก็เลยแปลงตัวนี้ลงมา โอเคนะฮะ ให้ดูกันชัดๆอีกนิดนึง ว่าการต่อกำลัง จากเครื่องยนต์ มาขับปั๊มใช้อะไรต่อนะฮะ หลายคนอาจจะ สงสัย นี่แหละครับ มีเสาขึ้นมาสี่เสายึดเข้ากับไฟวีน เสร็จแล้วก็เอายางคัปปิ้งสวมเข้าไปใน หลักในเสานี่แหละครับ อ่า ครับ เขาก็จะออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ยังมีช่องว่าง อันนี้แหละฮะ ช่องว่างของมันอยู่แล้ว โอเคนะฮะ ไอตัวนี้ก็
สังเกตหน้าหลัง
สวมเข้าไป ครับ
โอ้ย
สวมเข้าไป โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เลือดนะครับ <laughs> อันนี้เป็นคราบสนิม อ่า ยังไม่ได้ล้างครับ เพราะตอนนี้ยังยังยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการประกอบ อ่า โอเคนะฮะ สวมเข้าไป
นี่เป็นเสานี่
อ่า ครับผม สำหรับ แคทตัวนี้ก็คงจะอีก สองสามวันนะครับ ก็จะได้ยกเครื่อง ยกปั๊มไฮดรอลิกมาใส่ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ก็จะทำการประกอบปั๊มไฮดรอลิก คลิปหน้าเนี่ยจะให้ดูนะครับว่าปั๊มไฮดรอลิกมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง เออทำงานยังไง พอพอพอคร่าวๆนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตาม ช่วยชมช่อง YouTube ของ สังหารกองศรี ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม